สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆหวยนะครับช่องชายดวงเฮงนะครับทุกๆท่านกันเลยนะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็เนาะเข้ามาหลายงวดแล้วนะครับ9งวดติดแล้วนะครับสำหรับในที่ในหลัก10ล่างนะครับหลัก10ล่างก็ลองนำไปลุ้นกันดูแล้วกันนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับก็ขอให้สูตรเดินดีต่อเนื่องแล้วกันนะครับเป็นสูตรในหลัก10ล่าง นะครับเราใช้มาก็หลายงวดแล้วนะครับที่เข้ามาก็9งวดติดแล้วนะครับก็มาดูกันนะครับว่าในงวดนี้หลัก10ล่างนะครับจะชนกันไหมนะครับในทั้ง3สูตรนี้นะครับสูตรที่1นะครับ สูตร71นะครับสูตร72แล้วก็ในสูตร73นะครับสูตรที่เข้าในงวดที่แล้วก็จะเป็นในที่ในสูตร72 72นะครับแล้วก็71นะเข้าไปนะฮะในที่ในหลัก10ล่างนะครับก็เป็น9เนาะอ่ะโอเคนะครับเรามาดูในสูตรที่1กันก่อนนะครับ10ล่าง71นะมาดูสูตรนะครับในงวดล่าสุด วิธีการคำนวณสูตรนะครับก็เอาในงวดที่แล้วนะครับผล หวยนะครับในงวดที่แล้วออกก็จะเป็นในที่1 3 2 9 0 3ล่าง99นะครับ อ่ะนั่นแหละนะครับเลขออกแบบนี้ งวดก่อนก็ออกแบบนี้ ผมว่ามันมีอะไรคล้ายๆกันนะครับเนาะ ครั้งก่อนนะครับก็ผมว่าเดี๋ยวมันมีสูตรนะครับผมเคยทำอยู่ในงวดนั้นนะครับสูตรที่ใน9ในหลักร้อยแล้วก็9ในหลักหน่วยหรือในหลัก10เนี่ยที่ออกมันเหมือนกันนะครับเคยใช้อยู่นะมันก็โอเคอยู่เดี๋ยวได้ดูกันนะครับสลับในคลิปถัดไปแล้วกัน นะครับ สูตรนี้นะครับก็คือเราจะนำในที่ในหลักร้อย งวดก่อนก็หลักร้อยนะครับร้อยคูณด้วยเลขคงที่2นะครับแล้วก็หลัก10คูณด้วยเลขคงที่9 2หลักเท่านี้นะครับ92เป็น18นะครับ0คูณอะไรก็จะได้0 8บวก0นะครับก็จะเป็น8นี่นะครับย่อถึงขั้นตอนตรงนี้แล้วนะครับเราก็จะเพิ่มแต้มไป1แต้มนะครับงวดที่แล้วได้9เนาะเพิ่มไปเป็น1ก็จะเป็น0ลดมา2แต้มอ่ะเพิ่มไปเป็น1ก็เป็น9สิ8เป็น9ลดมาเป็น7แล้วก็6นี่แหละครับก็จะได้นะครับในที่นี้6 7 8 9นะครับ โอเคนะครับเนาะ6 7 8 9นะครับสำหรับในสูตร10ล่างนะครับ7 1 6 7 8แล้วก็9นะครับผลในงวดที่แล้วนะครับก็ออกก็จะเป็นในที่ใน99นี่เลยครับ ในงวดวันที่1มิถุนายนนะครับก็ขอให้สูตรนี้นะครับเดินดีต่อเนื่องแล้วกันนะครับเนาะนี่แหละ6 7 8 9นะครับสำหรับในสูตรแรกในหลัก10ต่อมานะครับก็จะเป็นในที่ในสูตรที่2นะครับสูตรที่2สูตร72นะครับสำหรับในหลัก10นี่แหละครับสูตรนะครับขั้นตอนสูตรงวดที่แล้วนะครับออกไปในที่ใน1 1 3 2 9 0 3ล่าง99นะครับสูตรนี้เราจะใช้นะครับก็คือเราจะนำนะครับในที่ในหลักหน่วยบนคูณด้วยเลขคูณที่9นะครับ10ล่างคูณด้วย9แล้วก็หน่วยล่างนะครับก็จะคูณด้วยเลขคูณที่9เหมือนกันนะครับทั้งหมดนี้เลย นะครับ39เป็น27 99เป็น81นะครับ9คูณ9เป็น81 7บวกกับ1ได้8นะครับ8บวกกับ1ก็จะเป็น9งวดที่แล้วบวกกันได้0อ่ะลดมาแต้มหนึ่งนะครับจาก9ก็จะเป็น8เพิ่มไป2แต้มนะครับจาก9ก็เป็น0แล้วก็1อ่ะอันนี้ นะครับสูตรนี้ได้เด่น4ตัวนะครับเนาะ เมื่อกี้ก็4ตัว สูตรนี้ก็4ตัวอ่ะโอเคนะครับเนาะก็จะได้นะครับในที่ใน8901นะครับ8901อ่ะมีชนกันอยู่นะครับเนาะ งวดที่แล้วออก99 8901อ่ะนั่นแหละนะครับเนาะสำหรับในงวดของวันที่1นะครับ1มิถุนาก็ขอให้เข้าต่อเนื่องแล้วกันนะครับผ่านไปแล้ว2สูตรรู้สึกว่าจะชนกันนะครับในที่ใน8แล้วก็9 8แล้วก็9ก็แสดงว่าในงวดนี้นะครับถ้า2สูตรนี้ยังมาต่อเนื่องนะครับงวดที่แล้วชน9กับ0 9กับ0งวดนี้ชน8กับ9ก็แสดงว่า8 9น่าจะมีลุ้นในที่ในหลัก10แต่ต้องมารอดูในสูตรนี้นะครับ แต่ในสูตรนี้ไม่มาเนาะ นะครับแต่ถ้าเพิ่มไปในเด่นเป็น4ตัวเนี่ยจาก8เป็น9ก็น่าจะมีลุ้นนะครับเนาะแต่นี้เป็นเด่น3ตัวนะครับเด่น3ตัวเองนะครับเนาะอ่ะออก99ก็ไม่มาไม่มีนะแต่ถ้าเพิ่มไปนั่นแหละนะครับ มาดูวิธีการคำนวณนะครับของที่ในสูตรที่3สูตรนี้นะครับผลในงวดที่แล้วนะครับก็ออกไปในที่ใน1 1 3 2 9 0 3แล้วก็ล่าง99สูตรนี้นะครับเราจะนำในหลักแสนคูณด้วยเลขคงที่5หลักพันนะครับคูณด้วยเลขคงที่9แล้วก็ในหลัก10ล่างนะครับคูณด้วยเลขคงที่5 3หลักแค่นี้นะครับ1คูณ5ได้5 9คูณ2เป็น 8 9 5 เป็น 45 นะครับ 5 5 ตัด 5 ไปเหลือ 8 ตรงนี้นะครับงวดที่แล้วได้ 7 ก็คือจะลดแต้มนะครับจาก 8 ก็จะเป็น 7 เพิ่มแต้มไปเป็น 9อ่ะโอเคนะครับเนาะในงวดนี้นะครับทั้ง 3 สูตรนี้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับเนาะคล้ายๆกันเลยนะครับ8กับ9เนาะในงวดนี้ชน 3 สูตร ก็จะเป็นในที่ใน 7 8 9 นะครับสลับในที่ในสูตรนี้ อ่ะโอเคนะครับเนาะสำหรับในสูตรนี้ก็ขอให้กลับเข้ามาเข้าแล้วกันเนาะในงวดที่แล้วหลุดนะครับ นี่แหละ อ่ะสรุปเลยนะครับทั้ง 3 สูตร ก็จะชนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้ วันนี้เอามา 9 เนาะ 9 นี่ก็ 9อ่ะสรุปเลยนะครับทั้ง 3 สูตรนะชนกันในที่ใน 8 แล้วก็ 9 นะครับ นี่ 8 9 8 9 8 9 นะครับเหมือนในงวดครั้งวันที่ 2 พฤษภาคมเลยนะครับในงวดนั้นชนกันในที่ใน 6 กับ 7 6 กับ 7 6 กับ 7 ทั้ง 3 สูตรเหมือนกันคล้ายๆกันรอบนั้น 6 7มา 5 รอบนั้นมา 5 นะครับเป็นเลขคี่เนาะก็อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ 6 5ก็อาจจะเป็นไปได้ 8 9 หรืองวดนี้นะครับอาจจะออกเป็นนะครับ8กับ9เนาะในหลัก10นะครับหลักหน่วยอาจจะเป็น7ก็ได้9 7 หรือ 8 7 นี่เผื่ออาจจะเหมือนในงวดนี้ที่มันออก 6 5 นะครับมันอาจจะคล้ายๆกันก็ได้อาจจะออกเลขพี่เลขน้องก็ได้นะเพราะว่ามันชนกันแบบนี้ชนทั้ง 3 สูตรเลยนะครับสรุปเลยนะครับ8กับ9เน้นไปในหลัก10นะครับหรือยังไงอาจจะรอดูในสูตรเลขดับก็ได้ นะครับเนาะหรือจะรอในสูตรนี้ด้วยนะครับนี่ สูตรนี้ก็เป็นสูตรเดิมแล้วนะก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับในหลัก10นี่ แหละ นะครับนี่ใช้มาโอ้นานแล้วครับสูตรนี้ เป็นปีแล้วนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวยังไงนะครับเดี๋ยวมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งหรือจะเอาในแค่นี้แหละนะครับในที่ในหลัก10นะครับหลัก10ล่างนะครับได้ออกมาแล้วในที่ในเลขนี้นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าใครอยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาข้างล่างใต้คลิปแล้วกันนะครับวิธีการคำนวณ ของในสูตรที่1นะครับสูตรที่1แคปหน้าจอกันไปคำนวณ สูตรที่2นะครับสูตรที่2แคปหน้าจอกันไปคำนวณแล้วกันนะครับแล้วก็ในสูตรที่3เป็นเด่น3ตัวงวดที่แล้วหลุด งวดนี้แคปหน้าจอกันไปแล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ